สวัสดีครับนักเรียนขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์สวทนะครับผมครูรามติวารีครับ
ผมครูนพเก้าสาแก้วครับ
มาพบกันในหัวข้อของหกนะฮะ หกจุดสาม นะครับในบทที่หกก็คือการดลครับนักเรียนอาจจะงงนะมันคืออะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ของหัวข้อนี้คืออะไรก็คือหนึ่งบอกความหมายของแรงดลและการดลคาดว่านักเรียนน่าจะได้ยินคำนี้เป็นครั้งแรกนะครับนะฮะในมัธยมศึกษาตอนต้นไม่มีนะครับ ข้อสองครับคำนวณการดลนะครับจากสมการและพื้นที่ใต้กราฟความสัมพันธ์ระหว่างแรงกับเวลานะครับอันนี้คือเรื่องราวของข้อที่สอง ข้อที่สามครับวิเคราะห์นะครับอภิปรายและสรุปเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างแรงดลกับโมเมนตัมนะครับแรงดลกับโมเมนตัมคำนี้เราคุ้นเคยแล้วครับนะมีคำใหม่ก็คือแรงดลกับการดลนะครับนะข้อที่สี่ครับ ประยุกต์ใช้ความรู้เกี่ยวกับโมเมนตัมของวัตถุการดลและแรงดลในการแก้ปัญหานะครับนะเรื่องราวนี้คือคุ้นๆกับเด็กนักเรียนฟิสิกส์อยู่แล้วนะครับก็คือการแก้ปัญหาโดยใช้คณิตศาสตร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะนะฮะลักษณะของเหตุการณ์ที่ เรามักจะพบในชีวิตประจำวันก็คือการกระทบการชนการอะไรทั้งหลายแล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไงนะครับเรามาดูนะครับนะครับ ในกรณีของตัวนักกีฬาหรือการขับขี่ยานยนต์บนถนนนะฮะจะเห็นว่าเรามักจะ กฎหมายเองก็บังคับให้เรา ป้องกันอุบัติเหตุนะฮะและเพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่เองก็คือต้องมีเครื่องป้องกันนะครับ ส่วนนักกีฬาทั้งหลายก็จะมีสิ่งนี้ก็คือมีสนับเข่าหรืออะไรที่เขาใส่เข้าไปแข้งนะฮะสนับแข้งนะครับเพื่อ ใช้ในการป้องกันอันตรายนะครับอันนี้ถามว่าสิ่งเหล่านี้มันต้องใส่เพราะอะไรเรามาดูจากกิจกรรมครับนะ มาดูกิจกรรมที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วกิจกรรมนี้ต้องเชิญคุณครูเพ็งชาติมาร่วมแสดงกับคุณครู นพเก้านะครับ ก็มานั่งตรงข้างหน้านี้นะครับ เรามีไข่ดิบสามฟองนะครับ
ผม
เราจะปล่อยจากความสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตร คุณครูนพเก้านะครับปล่อยใส่พื้นแข็งก็คือในลังที่เป็นลังพลาสติกส่วนคุณครูเพลงชาตินะครับจะปล่อยลงบน ฟองน้ำนะครับฟองน้ำลองดูผลครับนับถึงสามแล้วค่อยปล่อยนะครับ หนึ่ง สอง สาม อันนี้คือ พื้นที่แข็งแต่แข็งไม่มากครับนะพื้นที่แข็งแต่แข็งไม่มาก เราลองเปลี่ยนพื้นจากพื้นของกล่องที่เป็นพลาสติกครับคุณคุณนพเก้าเลื่อนเข้ามาเลยครับ เลื่อนเข้ามานะครับ ปล่อยใส่กระดาษครับเลื่อนโฟมเข้าอ่าเลื่อนฟองน้ำเข้าไปครับ โอเคเอาแค่สามแผ่นก็พอครับ โอเคครับความสูงประมาณห้าสิบเซนเท่ากันนะครับ หนึ่ง สอง สามครับ นะครับผลลัพธ์ก็คือเป็นอย่างนี้นะครับอันที่สองครับ นักเรียนดูนะครับ คุณครูเพ็งชาติจะเคลี้ยงนะหรือขว้างไข่ดิบนะครับใส่ผ้าผ้าก็คือผ้านี้นะครับที่ผมกับคุณครูนพเก้าจับอยู่นะครับ นะอย่างแรงนะครับ นะครับคำถามคือ มันแตกหรือไม่ มันแตกหรือไม่เอานักเรียนตามมาดูนะครับคุณครูนพเก้าจับไว้นะครับ เราตามมาดูนะครับ นะครับอันนี้คือ ไข่ที่เมื่อกี้เรา ขว้างใส่ผ้า นักเรียนอาจจะ ไม่เชื่อว่าเอ๊ะ ทำไมไม่แตกมันเป็นไข่ จริงหรือเปล่านะครับ นะครับนะนี่คือ สิ่งที่บอกเราว่ามันคือไข่แบบเดียวกัน นะครับ คำถามก็คือ สถานการณ์ที่ไข่กระทบกับพื้นแข็ง
ครับ
นะฮะ มันแตกในระยะประมาณห้าสิบเซนติเมตร แต่ พอเราปล่อยใส่ ตัวฟองน้ำ ซึ่งเรารู้ว่าฟองน้ำมันนิ่มใช่ไหมครับนะฮะ
ครับผม
มันใช้เวลาในการหยุดเนี่ยเพิ่มขึ้น ใช้เวลาในการหยุดเพิ่มขึ้น
เพิ่ม delta T ใช่ไหม
นะนะก็คือเพิ่มเดลต้าทีนะครับนะ
อ๋อ
อันคือสิ่งที่เราผูกเรื่องไว้ก่อน
อือฮึ
ขว้างใส่ผ้าก็เหมือนกัน ผ้าก็ไม่ใช่พื้นแข็ง พอกระทบเสร็จผ้าก็สามารถที่จะ
หน่วง
หดเข้าไปได้นะฮะค่อยๆหน่วงจนทั้งหยุดนะฮะจนทั้งหยุด แล้วไข่ก็ไม่แตกนะครับ เราเอาสองเรื่องนี้มาผูกเข้าด้วยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็เป็นเรื่องราวของการดลมาอยู่ที่ตัวสไลด์นะครับ เรามาดูเรื่องราวของการดลที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมนี้นะครับก็คือเมื่อวัตถุสองก้อน มีการกระทบกัน แรงที่วัตถุทั้งสองกระทำซึ่งกันและกันจะมีค่าขนาดนะครับไม่คงตัวในช่วงเวลาของการกระทบ ในกรณีของไม้เทนนิสกระทบกับลูกเทนนิสนะฮะหรืออย่างที่เมื่อกี้สาธิตไปก็คือลูกเทนนิสกระทบกับไม้นี้นะครับ แรงจากไม้ที่กระทำต่อลูกเทนนิส F เนี่ยมีค่าไม่คงตัวและเปลี่ยนแปลงตามเวลาซึ่งจะเขียนกราฟคือได้อย่างนี้ ก็คืออันนี้คือลักษณะของการกระทบและนี่คือกราฟนะครับตัวนี้คือกราฟ นักเรียนดูจากกราฟนี้ก็จะเห็นว่า ตอนเริ่มกระทบตอนที่เวลาเป็น ที หนึ่งนะครับ แรงมีค่าเป็นศูนย์
ศูนย์
แล้วแรงเนี้ยมีค่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงมีค่าสูงสุด นะ อันนี้คือ F max F max แล้วก็ลงมาจนกระทั่งเป็น ที สอง เรามาดูเหตุการณ์นี้จากการตีลูกด้วยไม้อย่างนี้ครับเนี่ย ที่เมื่อกี้คุณครูนพเก้าตีออกมาก็คือเวลาลูกเทนนิสเนี่ยกระทบกับไม้นักเรียนสังเกตดูว่าเนื่องจากลูกมันแข็งเทนนิสเป็นลูกแข็งนะฮะเราอาจจะไม่เห็นภาพ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นตัว ลูกโป่ง ตอนเริ่มกระทบก็คือ ที หนึ่ง ที หนึ่ง เริ่มกระทบเนี่ยแรงมีค่าเป็นศูนย์นะครับ แล้วเข้าไปจนบี้มากที่สุด นะฮะบี้มากที่สุดอันนี้คือแรงกระทำมากที่สุด
เป็น F max
นะเป็น F max นะครับนะเมื่อเขียนกับเวลานะครับ แล้วพอมันจะออกมาก็คือค่อยๆดันออกมาดันออกมาดันออกมาจนกระทั่ง เคลื่อนที่ออกไป นะครับเคลื่อนที่ออกไปนะครับ นั่นคือลักษณะของแรงที่กระทำที่กระทำต่อ ลูกเทนนิสหรือลูกโป่งที่สาธิตให้ดูนะครับเป็นแรงที่เกิดขึ้นระหว่างการชนนะครับระหว่างวัตถุสองชิ้นนะครับ คำอธิบายจากกราฟเมื่อกี้คือขนาดของแรงที่กระทำต่อลูกเทนนิสมีค่าน้อยเมื่อไม้กระทบกับลูกเทนนิสณเวลา ที หนึ่ง จากนั้นมีค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนทั้งถึงจุดสูงสุดแล้วก็มาที่นะครับ ให้ข้อสังเกตได้คือเมื่อลูกเทนนิสกดเอ็นของตาข่าย ฮะให้ยืดออกไปมากที่สุดนะซึ่งถ้าใช้ภาพ slow motion ก็จะเห็นแต่อันนี้ก็คือเหมือนกับลูกโป่งกับตัวไม้นะครับนะ จากนั้นแรงก็จะค่อยๆลดลงจนทั้งกลายเป็นศูนย์นะฮะเมื่อลูกเทนนิสเคลื่อนที่ออกไปแล้วก็คือไม่สัมผัสแล้วที่เวลาเท่ากับ ที สอง นะครับ ช่วงเวลาของการกระทบนี้ก็คือเดลต้า t เท่ากับ ที สอง ลบ ที หนึ่ง นะครับ ไม้สัมผัสกับลูกเทนนิสสั้นมากก็คือเหตุการณ์พวกนี้จะสั้นครับ ค้อนกระทบกับหัวตะปูขณะที่ตอกตะปู
ครับ
ลูกเทนนิสกระทบกับไม้เทนนิสขณะที่ตีไม้เทนนิสตีลูกเทนนิสออกมา ไม้กอล์ฟกระทบกับลูกกอล์ฟในขณะที่หวดลงไปนะครับพวกนี้คือใช้เวลาสั้นนะครับก็คือเดลต้าทีสั้น นะ ที่ไม่ที่ไม้สัมผัสกับลูกเทนนิสนี่สั้นมาก แรงที่ไม้เทนนิสกระทำต่อลูกเทนนิสในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ หรือแรงลัพธ์นั่นเองนะครับกระทำต่อช่วงเวลาสั้นๆนี้ เราจะเรียกแรงดลแรงนิยามของแรงดลก็คือต้องเป็นอะไรที่มันทำในเวลาสั้นๆนะครับเราเรียกมันว่าแรงดลหรือ impulsive force นะครับ impulsive force อันนี้ครับนะฮะ นี่คือนิยามของแรงดลนะครับ จากกราฟนี้ครับแรงดลก็คือแกนตั้ง T ก็คือแกนนอนนะครับ แล้วรูปเดิมก็คือพื้นที่สีเขียวก็คือรูปเดิมเมื่อกี้นะครับก็คือรูปที่เป็นกราฟอันนี้ครับนะฮะ นะครับ เรามาใช้อันเดิม ในขณะนี้ เนื่องจากแรงที่กระทำขณะใดๆมันมีค่าเพิ่มขึ้นจาก ที หนึ่ง ไปจนถึงสูงสุด นะไปจนถึงสูงสุดก็คือ F max นะครับที่เวลา t ที่สองนี่คือกลับมาเป็นศูนย์อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นในกราฟนี้ครับถ้าเราจะหาแรงเฉลี่ย คำว่าเฉลี่ยก็คือต้องมีค่าคงที่นะครับนะมีค่าคงตัวนะครับ ก็คือ อันนี้คือแรงเฉลี่ย
เป็นค่าตัวแทนใช่ไหม
นะเป็นค่าตัวแทนของแรงที่กระทำ กราฟสองอันนี้มีอะไรเท่ากันก็คือพื้นที่ภายใต้กราฟเท่ากันพื้นที่ภายใต้กราฟรูปของโค้งเนี่ยครับเป็นระฆังคว่ำเนี่ยจะเท่ากับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเนี่ยเรามาดูว่าแล้วมีเรื่องราวและเรื่องราวอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ นะจากกราฟนะครับ แรงดลที่ตีลูกเทนนิสหรือแรงจริงที่กระทำต่อลูกเทนนิสเนี่ยไม่คงตัวการหาค่าแรงดลในสถานการณ์ที่กระทบแบบนี้ครับกระทบหรือชนหรือปะทะ ในลักษณะเดียวกันกับการตีลูกเทนนิสเนี่ยเราใช้เป็นแรงเฉลี่ยครับเป็นตัวแทนนะครับ แทนแรงดลในช่วงเวลาที่ มีแรงกระทำนะครับ โดยพื้นที่ใต้กราฟของแรงเฉลี่ยยังคงเท่ากับพื้นที่ใต้กราฟของแรงดลในช่วงเวลาที่ออกแรงนะครับนะ เมื่อมีแรงกระทำต่อวัตถุแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุทำให้โมเมนตัมเปลี่ยนไปก็คือเราพูดหัวข้อก่อนหน้านี้
ครับผม
ก็คือซิกมา F เท่ากับเดลต้า P ส่วนเดลต้า T นะครับ
ครับ
เราจัดสมการก็คือซิกมา F เท่าเดลต้า P ส่วนเดลต้า T ถ้าเราเอาเดลต้า T ขึ้นไปคูณก็คือได้เป็น เดลต้า P หรือการดลมีค่าเท่ากับซิกมา F คูณเดลต้า T นะครับก็คือปริมาณนี้นะฮะคือโมเมนตัมที่เปลี่ยนไปนะครับปริมาณนี้คือโมเมนตัมที่เปลี่ยนไปอันนี้คือซิกมา F ที่กระทำต่อวัตถุชิ้นนั้นนะครับอันนี้คือเวลานะครับ จากสมการแสดงว่าการเปลี่ยนโมเมนตัมของวัตถุจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุในช่วงเวลากระทำนะครับ ผลคูณระหว่างแรงลัพธ์ก็คือซิกมา F คูณเดลต้า T จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมคือเดลต้า P นะครับนะ เรานิยามปริมาณใหม่ขึ้นมาก็คือปริมาณซิกมา F คูณเดลต้า T ตัวนี้ครับเราเรียกว่าการดลหรือ
การดล
impulse นะฮะ impulse ถ้านักเรียนเคยสังเกตในชีวิตประจำวันมีน้ำหอม ยี่ห้อ impulse
อ๋อ impulse
นะฮะ impulse ลองไปดู เพราะว่าเราคนที่ใส่น้ำหอมเนี่ยฮะคนที่ใส่น้ำหอมก็คือต้องการให้เมื่อกลิ่นของน้ำหอมไปปะทะกับจมูกของคนอื่นเขาต้องมองเราฮะ
อ๋อจุดประสงค์หลักเลยนะ
อ่าเกิดอ่าเกิดการดลก็คือเปลี่ยนทิศทางของการมองนะฮะอันนี้ผมพูดไปฮะอย่างนั้นเองนะครับ
อ๋อครับผม ดึงดูดความสนใจ
นะ impulse ตัวนี้เราแทนด้วยตัว I ครับเป็นปริมาณเวกเตอร์นะฮะ เขียนเป็นสมการก็คือ การดลตัวนี้มีค่าเท่ากับซิกมา F คูณเดลต้า T ก็คือผลรวมของแรงคูณกับเวลานะครับเนี่ยก็เป็นปริมาณเวกเตอร์ มีทิศทางเดียวกับแรงลัพธ์ นะฮะหน่วยของมันคือนิวตันคูณกับวินาทีเพราะว่าตัวแรงนี่เป็นนิวตันตัวเวลานี่เป็นวินาทีนะฮะก็คือนิวตันคูณวินาทีนะครับ นะอันนี้คือนิวตันคูณวินาที เมื่อพิจารณาจากกราฟระหว่างแรงลัพธ์กับเวลาดังรูปที่เมื่อกี้ผ่านมานะครับก็จะพบว่าซิกมา F คูณเดลต้า T ก็คือพื้นที่ภายใต้กราฟที่เป็นรูประฆังคว่ำอะฮะนะครับ นะแล้วถ้าเรามาเทียบกับตัวกราฟที่เราเขียนใหม่ก็คืออันนี้นะครับ มันก็คือพื้นที่ภายใต้กราฟส่วนที่เป็นระฆังคว่ำเนี่ยครับ นะครับก็คือส่วนนี้ นะ ส่วนพื้นที่ภายใต้กราฟของแรงเฉลี่ยก็คือสีน้ำเงิน นะครับ พื้นที่สองส่วนนี้ ต้องมีค่าเท่ากันนะครับ นะพื้นที่ภายใต้กราฟแรงเฉลี่ยมีค่าเท่ากับพื้นที่ของซิกมา F คูณเดลต้า T นะเพราะฉะนั้นสมการก็คือไอการดล I ครับจะมีค่าเท่ากับ F average คูณกับเดลต้า T นะครับนะ I ก็คือการดลก็คือเดลต้า P ครับมีค่าเท่ากับ F คูณกับเดลต้า T นะเพราะฉะนั้นสรุปก็คือ I มีค่าเท่ากับเดลต้า P นั่นเองนะครับ ความสัมพันธ์นี้บอกอะไรกับเราความสัมพันธ์บอกว่า นะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างการดลนะครับกับการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมการดลกับการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมนะครับ เรียกสั้นๆนี้นะครับเรียกสั้นๆอันนี้ก็คือทฤษฎีบทการดล โมเมนตัม impulse ขีดโมเมนตัมแล้วก็ theorem นะครับนักเรียนบันทึกไว้นะครับเพื่อที่จะไปใช้นะครับ นี่คือเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างการดลการเป็นโมเมนตัมแล้วก็แรงที่กระทำก็คือแรงดลนะครับ ทีนี้คุณครูนพเก้าจะมีโจทย์นะตัวอย่างมาฝึกทักษะให้กับนักเรียนครับนะลองดูครับ
ครับผมโจทย์ตัวอย่าง หกจุดหก นะครับ ลูกบอลยางเคลื่อนที่ในแนวระดับนะครับ ไปทางขวา ถูกตีสวนด้วยไม้นะครับทำให้ลูกยางเคลื่อนที่กลับในทิศทางตรงข้าม โดยกราฟ ระหว่างแรง
กราฟระหว่างแรงนะครับกราฟระหว่างแรงนะครับ
ที่ไม้กระทำ ต่อลูกยางกับเวลานะครับ มีลักษณะดังรูปครับ
ก็คือเป็นลักษณะนี้ก็คือขึ้นนะฮะเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมนะครับก็คือขึ้นไปจนถึงสูงสุด
ครับผม
นะซึ่งมีแรงสูงสุดก็คือ หนึ่งพัน นิวตันนะครับ
โอเคครับ
เวลาบนแกนนอนนักเรียนสังเกตเวลานะครับก็คือเวลาเนี่ย มีคูณด้วยสิบกำลังลบสองซึ่งตัวนี้เป็นจุดอ่อนที่นักเรียนมักจะไม่ค่อยสังเกตนะครับก็คือเอาเวลามาใช้เลยไม่ได้ต้องมีคูณด้วยสิบกำลังลบสองครับนะครับ
ครับผม ครับ
อันนี้คือเป็นกราฟนะครับโจทย์ยังไม่ได้ถามใช่ไหมครับ
ครับผม โจทย์ถามครับ
นะถามว่าอะไรครับ
การดลที่กระทำต่อลูกบอลลูกเอลูกกลมยางมีค่าเท่าใด
ก็คือการดลที่กระทำนะฮะโจทย์อยู่ตรงนี้ครับการดลที่กระทำต่อลูกกลมยางมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เป็นเรื่องราวนะครับนะฮะ
เท่าใด
ข้างบนเป็นลูกบอลยางนะครับข้างล่างเป็นลูกกลมยางขอเปลี่ยนเป็นบอลละบอลละกันนะครับนะฮะ บอลนะครับ นะโอเค เพราะฉะนั้นนะ นักเรียนลอง หรือความรู้เมื่อกี้ครับกลับมารีคอลกลับมาแล้วลองดูซิว่าข้อนี้จะไขปัญหานี้อย่างไรนะครับนะฮะติ๊กตอกติ๊กตอกลองดูครับมีกราฟระหว่างแกนตั้งก็คือ F นะแรงที่กระทำแกนนอนก็คือเวลาครับนะฮะ โอเคครับเรามาดูครับนะ
โอเค ครับ จากองค์ความรู้ที่ผ่านมานะครับการดลเราสามารถหาได้จากพื้นที่ใต้กราฟระหว่างแรงกับ
แรงดลกับเวลานะครับแรงดลกับเวลานะครับ
เวลาใช่ครับผม ครับผม
นะ
โดย <coughs> เราจะเห็นว่าพื้นที่มันเป็นสามเหลี่ยมนะครับพื้นที่ใต้กราฟก็มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณ
ครับ คูณฐานคูณสูงนะครับนะครับ
คูณสูงครับผม แล้วเรากำหนดว่า
อันนี้สำคัญที่สุดต้องกำหนดทิศโดยการบอกด้วยเครื่องหมายครับนะสื่อสารด้วยเครื่องหมาย
ครับผม แรงที่ไปทางด้านซ้ายนะครับมีค่าเป็นบวก
นะครับ แรงขอใส่เป็นรูปเลยนะครับก็คือแรงไปทางซ้ายนะครับนะฮะ นะเรากำหนดให้นี้เป็นบวกนะครับโอเคครับ
บวก ครับผม นะครับพอเราคำนวณพื้นที่ใต้กราฟนะก็คือ เศษหนึ่งสองนะครับคือคูณสูงก็คือเป็นความ
แรงแม็กซ์ก็คือหนึ่งพันอ่าหนึ่งพัน
แรงแม็กครับผมมีค่าหนึ่งพัน นะครับ
นะหนึ่งพัน
แล้วก็ความยาวฐานนะครับคือมีค่าเท่ากับสามคูณสิบกำลังสองวินาที
อย่าลืมคูณด้วยสิบกำลังลบสองด้วยนะครับวินาทีนะครับ
ครับผม เราจะคำนวณได้ว่าพื้นที่ใต้กราฟมีค่าเท่ากับสิบห้านิวตัน
นิวตันวินาทีนะครับซึ่งอันนี้คือการดลใช่ไหมครับนะ
วินาทีนะครับ ครับผม พื้นที่ใต้กราฟก็จะสื่อถึงการดลนั่นเองครับผม มีค่าเท่ากับสิบห้านิวตันวินาที
นะครับ ซึ่งมีทิศทางไปทางไหนก็คือมีทิศทางไปทางซ้ายเพราะว่าข้อตกลงของเราคือเราให้แรงกระทำไปทางซ้ายและการดลนี้ออกมาเป็นบวกด้วยนะครับนะมีข้อต่อไปไหมครับนะ
ทางด้าน ซ้ายมือ ครับผม ครับผมข้อต่อมาครับกระสุนปืนมวล ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า กิโลกรัม
นะน้อยมากเลยนะครับ
ครับผมเคลื่อนที่กระทบไม้ที่ยึดแน่นกับพื้น
กระทบแท่งไม้ที่ยึดแน่นกับพื้นนะครับ
ครับผม ขณะเริ่มกระทบเนี่ยกระสุนปืนมีอัตราเร็ว
สี่ร้อยเมตรต่อวินาทีครับนะฮะ
ต่อวินาทีครับผม และสามารถทะลุเข้าไปในเนื้อไม้ได้ทาง
ศูนย์จุดห้า
ศูนย์จุดหนึ่ง
อ่า ศูนย์จุดหนึ่งเมตรนะครับ
ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรครับผม
ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรนะฮะ
ถ้าแรงต้านเนื้อไม้ที่กระทำต่อกระสุนปืนมีค่าคงตัวจงคำนวณครับ หนึ่ง การดลที่เนื้อไม้กระทำต่อกระสุนปืน ข้อขอไข่นะครับเวลาที่กระสุนปืน เคลื่อนที่ในเนื้อไม้และข้อควายแรงต้านของเนื้อไม้ที่กระทำต่อกระสุนปืนครับ
สิ่งที่แนะนำนักเรียนครับก็คือเวลาทำ โจทย์แบบนี้ครับควรจะเขียนรูปนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับก็คือกระสุนเนี่ยนะครับอันนี้กระสุนนะครับ เคลื่อนที่เข้ามาด้วยความเร็วอยู่นะฮะมวลเท่ากับ m ครับ นะ แล้ว นะครับ ร่องรอยนะครับ เข้าไปข้างในนะครับ ระยะที่เข้าไปก็คือ ตามที่โจทย์กำหนดมาก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตร นะครับ นะแสดงว่ามีความเร็วแล้วก็คือตัวนี้ v เป็น ศูนย์นะครับ
ศูนย์
v เป็นศูนย์นะครับอันนี้คือเนื้อไม้นะครับ นะครับอันนี้คือเนื้อไม้นะครับ แล้วก็ดูปัญหาของโจทย์ฝากการบ้านข้อนี้ไว้ให้นักเรียนถกนะครับแล้วก็ดูซิว่าคำถามทั้งสามข้อนะฮะที่ทำมาที่ถามมาเนี่ยมันมีแนวทางเดินเดินเดินอย่างไรนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดครับก็คือนักเรียนต้องทบทวน ทบทวนตั้งแต่แรกๆของบทนี้เพราะว่าบทนี้ค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงเป็นเวกเตอร์นะครับนะตั้งแต่โมเมนตัมมาการดลมาค่าของการเปลี่ยนแปลงของโมเมนตัมทั้งหมดนี้คือเวกเตอร์หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องระวังตลอดนะครับก็คือต้องมีการบอกทิศทางโดยใช้เครื่องหมายบวกและลบตลอดเวลานะครับและนี่คือเรื่องราวของการดลครับ
ครับ